วัสดีวันมาฆบูชานะคะ วันเพ็ญเดือน 13 นะคะ มื้อนี้มาเฮ็ดบุญอยู่สำนักที่พักสงฆ์นากระต่ายค่ะ ตอนนี้แม่ชีเอาข้าวให้ไก่ค่ะ ตอนนี้ท่านฉันหมดแล้ว โยมกินกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ไก่ค่ะ เป็นเวลาของไก่ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดี ในวันมาฆะนะคะ ขอให้มีแต่ความโชคดี มีสุข เงินทองไหลมาเทมาเด้อค่ะเด้อ ให้เงินหลายๆ คือไก่อยู่วัดนี่ค่ะ แตกซวดๆ อยู่หลายคักอีหลีไก่นี่ค่ะ เป็นร้อยเป็นร้อย แม่ชีบอกเป็นร้อยเลี้ยงไม่หวาดไม่ไหวค่ะ หลายคักอีหลี หลายคักอีหลีค่ะ อันนี้เป็นเวลาของไก่ค่ะ เวลาของไก่ มีแต่ไก่ค่ะ หลายคัก แม่ชีบอก โอ้ย แตกซวดๆ อยู่ค่ะ ลางมื้อหมาก็มาไล่ค่ะ หมาก็มาไล่ค่ะ นี่นะคะ อยู่ที่นี่ค่ะ อยู่ที่นี่ อันนี้พระองค์คุณพุทธศรีชนะชัยนะคะ ค่ะ หลายหลายค่ะ ค่ะ ไก่ ทั้งมีทุกวัยเลยค่ะ ไก่น้อยก็มี ไก่ใหญ่ก็มีค่ะ หลายค่ะ อันนี้ต้นไม้ค่ะ ต้นผักติ้ว ใบหายหมดแล้ว มันร่วงหมดเนาะแม่เนาะ เป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะ อ๋อ ต่อไปก็จะได้กินซุปผักติ้วอะค่ะ ต้มไก่ใส่ใบผักติ้ว <laughs> ให้ใบมันออกก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว บายบาย สวัสดีค่ะ